สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังทับทิมชาแนลนะคะ บรรยากาศตอนเช้าจ้านะคะ อยู่ที่พัทยานะคะสวนช้างกระทิงลายนะคะ ก็ อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ อีกเชือกหนึ่งของเรานะคะ พี่ดาวใจนะคะ ก็ ตอนเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้าฝนก็ตกนะคะ ก็ได้นำผลไม้นะคะ หวานๆนะคะ ก็ของคุณพ่อนะคะ ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ มาให้พี่ดาวได้ทานแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ทำกิจการใดๆก็ขอให้คุณพ่อ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ ให้พี่ดาวใจของเราได้ทานนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ พี่ดาวใจก็ไม่มีบ้านนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปไลฟ์นะคะ เพราะว่าพ่อควานคนเดียวนะคะ ถ้าได้ผลไม้ก็จะแบ่งมาให้พี่ดาวได้ทานนะคะ พี่ดาวก็จะไป ผูกอยู่ในร่มในป่านะคะ ทุกวันนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ จ้านะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ แต่ละวันก็เงียบมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้กินได้ทานนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมตตาน้องทับทิมพี่ดาวใจด้วยนะคะ จ้านะคะ เราอยู่ก็ลำบากมากๆเลยนะคะ ไหนจะได้เช่าที่อยู่นะคะ ตอนนี้น้องทับทิมก็กำลังหาคะแนนนะคะ ซ่อมแซมบ้านอยู่จ้านะคะ ก็ขาดคะแนนอยู่ แปดพัน คะแนนนะคะ เสาเราก็ได้แล้วนะคะ สี่ต้นนะคะ ก็เป็นคะแนน หกพัน บาทนะคะ ได้แล้วนะคะ แต่แม่ควานยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ จ้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ทำนะคะ ก็พอดีนะคะ หยุดไลฟ์ไปหลายวันนะคะ เพราะว่าลูกควานไม่สบายนะคะ ก็ต้องพาไป รับยานะคะ ตลอดนะคะ หาหมอนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้ทำนะคะ เพราะว่าคะแนนก็ยังไม่พอนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ให้พี่ดาวใจน้องทับทิมได้กินได้ทานนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสะพานบุญให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ พี่ดาวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ